ปฏิบัติงานในพื้นที่ แล้วก็ได้คลุกคลีกับกลุ่มชุมชนต่างๆนะครับเนาะ
อืมครับ
ซึ่งกลุ่มและชุมชนต่างๆนะครับณวันนี้นะฮะเปิ่นมีการขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
แล้วก็เป็นมรรคเป็นผลตัวนะครับทำให้เกิดผลประโยชน์ต่อพี่น้องชาวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แล้วก็การขยายโอกาสนะฮะแล้วก็ในชุมชนยังมีผลงานต่างๆอีกเยอะแยะนะครับ ซึ่งต้องการที่จะได้รับการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ออกไปเพื่อที่จะขยายผลแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
อืมครับ แล้วสื่อสื่อที่ท่านท่านอาจารย์ได้ได้ทำนี่ได้ไปเผยแพร่ในส่วนของในด้านใดครับ
เออสื่อที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนได้ลงไปจัดเก็บรวบรวมแล้วก็เผยแพร่เนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะเน้นสื่อช่องทางสื่อที่จะเผยแพร่ในรูปของซึ่งเรื่องของโซเชียลมีเดีย
อืม
นะฮะเป็นเว็บไซต์เอาเป็น Facebook นะครับ ซึ่งกำลังมาแรง <laughs> Facebook นะฮะ
<laughs> ครับผม
แล้วก็ Twitter และอีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้เน้นเกี่ยวกับเป็นคลิปวิดีโอฮะ
ครับ
คือจะมีทั้งภาพทั้งเสียง แล้วก็เราสาช่องทางที่เราเผยแพร่ก็คือทางเว็บไซต์ YouTube นะฮะซึ่งขณะนี้เราได้ทำ
YouTube
<laughs> ตรงนี้หนักมากเลย
ครับ
อ่ารู้สึกว่ารู้สึกจะมีทางสำนักงานพัฒนาชุมชนที่ว่าเน้น <laughs> ตรงนี้นะฮะ
อืมครับแล้วไอ้คลิปคลิปอย่างต่างๆที่เอาอัปลง YouTube หรือว่าอัปลงในโซเชียลมีเดียนะครับเนาะ
ครับ
มีผลตอบรับจากผู้ชมก็ครับ
โอ้ดีมากเลย ดีมากเลยครับ
อืม
บางคลิปนี่คนดูเป็นสองสามแสนนะฮะ
ครับ
คลิปเดียวนะฮะ ผมยกตัวอย่างยกอ่า
แล้วเปิ่นแล้วเปิ่นดูแล้วเปิ่นมีการ feedback มีการคอมเมนต์กลับมาก็ครับ
ใช่ มีการคอมเมนต์ มีการ feedback แล้วก็
ครับ
ที่ได้รับผลประโยชน์ที่เห็นเห็นก็คือว่าทางโดยเฉพาะทางกลุ่มโอท็อปนะฮะซึ่งผมได้ไปทำทำเป็นกระบวนการผลิตกลุ่มเป็นคลิปสั้นๆ สี่ห้า นาทีหรือสิบนาทีนะฮะ แล้วเผยแพร่ไปปรากฏว่ามีคนติดต่อสั่งซื้อของเข้ามาเพิ่มครับเพิ่นก็สอบกลุ่มก็สอบถามว่าเอ๊ะฮู้มาจากไหนเพิ่นก็ว่าได้ดูจากคลิปวิดีโอดูจากทางสื่อโซเชียลมีเดีย
อืม อืม
ทำให้ยอดขายของกลุ่มเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับ
เอ่อ ตั้งหน่วยงานของอาจารย์ก็มีการใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์ในการทำ
ใช่ ครับ
พี อาร์ ในโลกโซเชียลนะครับเนาะ
อ่า ครับ
แล้วถามว่าในฐานะที่เป็นเป็นเป็นสื่อที่ที่ช่วยกับชุมชนช่วยพัฒนาชุมชนนี่
ครับ อืม
ผมถามเหตุผลกำว่าทำไมถึงเข้ามาร่วมกับอ่าพะเยาทีวีชุมชนครับ
อ๋อเพราะว่าผมเห็นว่าเป็นโอกาสของเรานะฮะที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็นำผลงานของพี่น้องชาวบ้านนะครับออกออกสู่สายตา
ครับ ครับ
สาธารณะนะครับเพื่อจะนำไปสู่ซึ่งต้นแบบที่ดีแล้วก็การขยายผลในเชิงปฏิบัติตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงครับผมผมคิดว่า อยากจะเข้าไปยินดีที่เข้าไปมีส่วนร่วมของทีวีชุมชนนะครับที่
ครับ
เป็นช่องทางที่เราช่องหนึ่งครับ
ครับ อ่า ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ก็ได้เข้าไปเป็นส่วนร่วมในเรื่องของเครือข่ายนะครับเนาะของพะเยาทีวีชุมชน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ถามว่าบทบาท
อืม
บทบาทหรือว่าลักษณะในการเข้าไปมีส่วนร่วมนี่อาจารย์ได้เข้าไปทำอะหยังพ้อง
ก็คงจะเป็นลักษณะการที่เก็บเอ่อที่เขาจะอาสาเข้าไปเป็นเกี่ยวกับเป็นผู้ผลิต
อืม
รายการคนหนึ่งนะฮะ
ครับ
นะเพราะว่าอ่าทางตัวตัวเราเนี่ยพอจะมีความรู้พื้นฐานในการจะทำสื่ออยู่
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เราก็มีทีมงานแล้วก็เรามีเครือข่ายด้วยเครือข่ายในชุมชนนะฮะเกือบเกือบทุกอำเภอทั้งเก้าอำเภอแล้วก็เรามีเครือข่ายเกี่ยวกับเอ่อโอท็อปนะฮะของจังหวัดพะเยาเครือข่ายของเอ่อ
อืม ครับ
เค บี โอ หรือว่า
ครับ
Knowledge Based โอ ท็อป ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาต่างๆที่มาจับกลุ่มรวมตัวกันเพื่อบูรณาการแล้วก็เพื่อเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนพวกพี่น้องโอท็อปในพื้นที่
อืม ครับ
ครับ
หลังจาก อ่า ตั้งหน่วยงานของอาจารย์ได้เข้ามามีส่วนร่วมในพะเยาทีวีชุมชนแล้ว เอ่อ มีข้อจำกัดในการมีส่วนร่วมดังกล่าวก่อครับ
อืมจะแบบนี้ฮะมีข้อจำกัดในเรื่องเกี่ยวกับเวลาหน่อยหนึ่ง
อืมเรื่องเวลานะครับเนาะ
เวลาบ่แมทกันหน่อยหนึ่ง <laughs> คือถ้าสมมติว่าทางทีวีพะเยาเอ่อทีวีชุมชนเนี่ยต้องการจะประชุมปรึกษาหารือเนี่ย
ครับ
บางทีมันไปตรงกับงานงานเรา
ครับ
ภารกิจที่เราดำเนินก็เราบ่สามารถไปได้ครับ
อื
แต่อยากจะให้ถ้าเป็นว่าช่วงเสาร์อาทิตย์หรือช่วงอ่านอกเวลาที่เรามันมีภารกิจการงานนะฮะ
ม ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วนะก็ผมก็สามารถเข้าไปร่วมได้เพราะว่างานของผมมันอยู่ในระดับพื้นที่อยู่แล้ว
อืม
งานออกในสู่ชุมชนอย่างเงี้ยครับก็จะมีเวลา
ครับ ครับ แล้ว แล้วทางอาจารย์มองความเป็นไปได้ว่าตะของประชาสังคมเนาะครับเนาะที่จะบริหาร
ครับ
อ่า พะเยาทีวีชุมชน ท่านอาจารย์ว่าพอจะเป็นไปได้ก่อครับ
เออผมว่าเป็นไปได้นะครับ
เพราะอะหยังครับ
เพราะว่า เพราะทุกหน่วยงานทุกเอ่อในระดับจังหวัดก็ดีในระดับอำเภอก็ดีเนี่ยก็รู้สึกมันมีการทำงานบูรณาการกันอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าเรามีตัวแทนของทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยกันเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อมีส่วนร่วมในการผลิตสื่อแล้วก็ในการทำงานในทีวีชุมชนเนี่ยครับได้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีประสิทธิผลด้วยนะครับ
อืม
ถ้าถ้าหากว่ามีหน่วยงานอื่นเข้าไปช่วยอะฮะแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยอะ
ครับผม ครับ แล้ว อ่า ทางอาจารย์ก็ได้ไปร่วมเนาะครับเนาะกับพะเยาทีวีชุมชนก็ได้ออกอากาศมาประมาณสิบกว่าเทปแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ อ่า ทาง ทางท่านอาจารย์คิด คิดว่าการทำงานที่ผ่านมาเนี่ย ตลอด
อืม
เวลาที่ผ่านมาของทีวีพะเยาทีวีชุมชนเนี่ย ท่าน ท่านอาจารย์ลองประเมินพอแล้วครับว่า
อืม
เป็นจะได้พ้องครับ
อ่าผมผมคิดว่านะครับเนาะผมคิดว่าเอ่ออยากจะให้ทางทีวี
ครับ
พะเยาชุมชนเนี่ยเนาะอยากอยากมีการอบรมซะหน่อย ผู้ที่จะเข้าไปผลิตสื่อหรือรวมนี่นะเพราะจะได้รู้แนวทางว่าจะรู้จะรู้กรอบ
อืม จะเป็นจะเป็นอบรม
อบรมว่า
อบรมเพื่อไผครับอบ
อบรมให้คนที่จะทำสื่อทำอย่างเงี้ยครับที่มีส่วนร่วมอะ
อบรมเพื่อเครือข่าย
อบรมเครือข่ายครับว่า
ครับ
ถ้าจะถ้าสมมติว่าจะทำเสนอข่าวน่าจะเป็นรูปใดเทคนิคจะใช้เทคนิคแบบใดหรือว่าจะเป็นสัมภาษณ์หรือว่าจะเป็นการจัดทำสารคดี
อืม ครับ
ระยะเวลาแล้วก็เอ่อควรจะแนะนำให้ทีมงานของเปิ้นนะครับแนะนำวิธีการที่ที่ถูกต้องนะครับบางทีเขาทำไปเขาก็เราผิดเราถูกลองถูกไปนะฮะเขาก็บ่รู้ว่าจริงๆแล้วมันถูกต้องหรือไม่เงี้ยครับเวลาเขาทำสื่อส่งไปนะครับ
ครับ ครับ อ่า มองว่าพะเยาทีวีชุมชนนี่จะเอื้อประโยชน์ต่อ ต่อหน่วยงานของท่านอาจารย์ก็ครับ
อืมใช่แน่นอนครับ
อืม
ผมว่าอืมเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะที่จะมีเอื้อประโยชน์เพราะว่าเอ่อทางองค์กรเนี่ยก็ต้องการสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรตัวเองแล้วก็อยากจะสร้างผลงานเอ่อให้เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างนะครับมันก็จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยครับเนาะได้รับการยอมรับได้รับการศรัทธาแล้วก็ที่สำคัญคือเราได้เผยแพร่ผลงานสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรนะครับสิ่งที่ดีมาก
ครับ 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 แล้วลองมาอู้ อู้ถึงเรื่องพะเยาทีวีชุมชนนะครับเนาะ
ครับ
อ่า ทางท่านอาจารย์มองพะเยาทีวีชุมชนในรูปแบบ
เออผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ
แล้ว ครับ แล้วก็มีข้อมี
ดีมากครับ
มีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับพะเยาทีวีชุมชน
อ๋อผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าถ้าท้องถิ่นหรือท้องที่ของเราเนี่ยตัวเราเองนะฮะสามารถที่จะนำเสนอผลงานนำเสนอสื่อนำเสนอข่าวมาให้กับพี่น้องเอ่อภายในจังหวัดหรือต่างจังหวัดได้ได้ชมได้บริโภคนี่นะผมว่าจะเป็นโอกาสหลายๆกลุ่มที่
ครับ
อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับเพราะว่านักเรียนนักศึกษานิสิตนักศึกษาหรือว่ากลุ่มชาวบ้านกลุ่มอาสาสมัครต่างๆผู้นำชุมชนเนี่ยเพิ่นก็มีพอจะมีเอ่อความสามารถที่จะเข้ามาผลิตสื่ออย่างช่วยได้ส่งทำข่าวทำอย่างนั้นนะมันก็ทำให้เอ่อท้องถิ่นของเราเนี่ยครับมีข่าวความเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยนะครับแล้วก็ข่าวนั้นก็จะเป็นประโยชน์กับเกี่ยวกับการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันของคนตัวครับ
ครับ แล้วถ้าในอนาคตเนาะครับเนาะ พะเยาทีวีชุมชนได้ก่อตัวตั้งขึ้นมานะครับได้ถามทางอาจารย์ว่าถ้าเป็นแนวทางในการบริหารจัดการแล้วครับ
ครับ ครับ
อ่า ทางอาจารย์ว่าควรจะมีแนวทางในการบริหารจัดการในด้านต่างๆจะใดครับ
อืมการบริหารจัดการนี่ก็
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างด้าน
หลักๆอืม
ด้าน ด้านทุนก่อนครับที่ว่าด้านทุนนี่ก็คือเพราะว่าทางพะเยาทีวีชุมชนนี่บ่สามารถที่จะโฆษณาได้
ด้านทุน อืม ครับ
ท่านอาจารย์ว่าควรจะบริหารจัดการจะใด
อืมคงจะต้องขอการมีส่วนร่วมนะครับเนาะ
ครับ
จากเอ่อองค์กรหรือว่าจากผู้ที่มีกำลังทรัพย์อะที่สนับสนุนนะฮะ
ครับ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้งบประมาณนะ
อืม
ครับในการบริหารจัดการนะครับถ้าเราถ้าเรามีแหล่งสนับสนุน support เรื่องงบประมาณเนี่ยเราคงจะทำได้ยากอะฮะ
ครับ
มันควรจะต้องมีควรจะหา ผมห้องอย่างก็คนที่สนับสนุนนะครับ
ผู้สนับสนุนนะครับเนาะผู้ผู้สนับสนุนนี่ทางอาจารย์มองว่าควรจะเป็น
<laughs> ผู้สนับสนุนนะฮะ อ่า น่าจะเป็นคือทุกใครก็ได้ฮะจะเป็นองค์กรหรือว่าเป็นรูปของเอกชนก็ได้นะครับหรือว่าในส่วนตัวของคนที่อยากจะสนับสนุนตรงนี้ออกมาเนี่ยมันสามารถสนับสนุนได้นะผมว่าควรจะเป็นเป็นเป็นบุคคลหรือว่าเป็นกลุ่มหรือเป็นองค์กรทางรัฐของเอกชนหรือแล้วแต่ครับที่จะสนับสนุนได้ครับ
ที่เขา ครับผม
แต่ต้องยั่งยืนตัวครับ
แล้ว อ่าครับ
<laughs> ครับ
แล้วแล้วถ้าเป็นการบริหารจัดการทางด้านบุคลากรหรือว่าคนแล้วครับ
เอ่อทางด้านบริหารจัดการของด้านคนหรือบุคลากรเนี่ย
ครับ
ก็คงจะเป็นคงจะมีทีมที่เป็นเป็นเป็นหลักอยู่อะครับ
อื
เช่น
ม
ทางทางเทคนิคอย่างต่างๆ
อืม
ผู้บริหารที่ต้องดูแลเป็นหลักอยู่แล้วนะบริหารตรงนี้แต่ว่าเราอยากจะให้สังคมเข้ามามีส่วนร่วมอะฮะ
ครับ อืมอย่างการบริหารจัดการยังมีส่วนร่วมแล้วครับ
คือเปิดเปิดให้การมีส่วนร่วมเข้ามา ครับ
จะต้องจะต้องทำจะใด
อ๋อก็คงจะต้องเป็นคณะรูปของคณะกรรมการนี้ขึ้นมาครับมีการจัดตั้งคณะบริหารดีว่ามีหลายๆภาคส่วนมารวมกันนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะทำให้เอ่อตรงนี้มันเป็นทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนร่วมเป็นเจ้าของนะฮะ
อืม
ก็จะเกิดความความฮักแล้วก็ความที่จะเข้าทุ่มเทจิตใจเข้ามาทำงานนะ
ครับ
ครับ
แล้วอู้ถึงได้เลยว่าเครือข่ายนี่สำคัญมากเนาะครับเนาะ
สำคัญมากครับ
สำคัญมากแล้วถ้ามีเครือข่ายเข้ามาในร่วมกับพะเยาทีวีชุมชนแล้วเขาจะมีวิธีการบริหารจัดการเครือข่ายจะได้
เครือข่ายแหละครับก็คงคงให้บริหารกันเองนะครับ
ควร อืม
มีชุดของคณะทำงาน
ครับ
อ่ามีตั้งเราก็ต้องมีการจัดตั้งอ่าคณะทำงานที่จะทำงานร่วมกันนะครับ
ครับผม
ทีมงาน
อืมแล้วอ่าทีวีชุมชนควรจะดำเนินหรือว่าทำหน้าที่ต่อชุมชนหรือว่าต่อท้องถิ่นจะได้พ้องอย่างต่างอาจารย์มอง
อืม อืม ก็คงจะเป็นในรูปของการให้ความรู้นะฮะให้ความรู้ที่ที่พี่น้องประชาชนจะต้องเอาไปนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเช่นเรื่องการทำมาหากินเช่นเรื่องเกี่ยวกับราคาพืชผลการเกษตรเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาอาชีพการยกระดับรายได้การแก้ไขปัญหาความยากจนนะฮะรวมทั้งเอ่อผมที่ผมอยากจะให้มีนักก็คือว่าอยากจะให้มีเอ่อนำเสนอต้นแบบรูปแบบต่างๆฮะซึ่งชาวบ้านเพิ่นทำอยู่ฮะทำด้วยจิตใจแล้วอยากจะเอายกย่องเชิดชูมันขึ้นมาได้แสดงผลงานออกมาให้เป็นที่ยอมรับในในสังคมแล้วก็สามารถที่จะขยายผลไปคนอื่นได้ได้เห็นได้รู้ได้เห็นแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับตรงนี้อยากจะให้เป็นแค่นี้
ครับ ครับ ครับแล้วถ้าเกิดอ่าพะเยาทีวีชุมชนขึ้นมาเนาะครับเนาะ
ครับ
ตั้งอาจารย์เชื่อว่าอ่าการอยู่รอดของพะเยาทีวีชุมชนเนี่ยจะอยู่รอดได้อย่างไรครับ
โอ้แน่นอนครับถ้าหากว่าได้ครับเลยครับเพราะถ้าหากว่ามีการบูรณาการคนร่วมมือ
จะอยู่
จากทุกภาคส่วนในสังคมอะฮะเข้ามาช่วยกันนะครับ
ครับ
การมีส่วนร่วมนี้จะสร้างความยั่งยืนแล้วก็สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างอย่างมั่นคงอะครับผมคิดนะ
ครับ ถ้าตังถ้าตังอาจารย์อยากจะผลิตสื่อร่วมกับพะเยาทีวีชุมชนอาอาจารย์จะผลิตอะหยัง
โอ้สำหรับของผมนี่ก็คงจะผลิตสื่อที่ออกมาในเกี่ยวกับที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการดำเนินตามวิถีชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ซึ่งมีคนได้เดินไปตามทางนี้จนประสบความสำเร็จเยอะแยะเลยในในชุมชนต่างๆนะครับอยากจะนำเสนอนำอยากจะนำเสนอต้นแบบเหล่านี้นะฮะและที่สำคัญก็คือว่าเขาอยากจะช่วยเหลือพี่น้องโอท็อปครับในพื้นที่ได้มีช่องทางที่จะเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของเปิ้นเพื่อที่จะพัฒนาการผลิตของเปิ้นแล้วก็เพื่อที่เพิ่มยอดจำหน่ายของเปิ้นนะครับไปนำไปสู่การค้าขายในในอนาคตครับ
ตังตังตังองค์กรที่ได้เข้ามารวมกับตังพะเยาทีวีชุมชนนี่ส่งผลอะหยังให้กับตังองค์กรของตังอาจารย์ก็
โอ้ก็ทางทีวีชุมชนนะครับ
ครับ
ก็จะ
ที่ที่ที่ได้เข้ามารวมกับตัง
ทำ ที่ได้เข้ามาร่วมนะฮะก็จะทำให้เราได้ได้รับโอกาสครับได้รับโอกาสที่ช่องทางที่กว้างขวางยิ่งขึ้นในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับเป็นเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้องค์กรของผมเนี่ยครับได้รับประโยชน์เยอะนะครับ
ครับ อ่า สุดท้ายแล้วครับอยากให้อาจารย์ฝากถึงว่า
ครับ
อ่า แนวคิดของพะเยาทีวีชุมชน มีอาจารย์มีแนวคิดอะไรเกี่ยวกับพะเยาทีวีชุมชน
อืม ก็ความคิดของผมก็คืออยากจะให้พะเยาทีวีชุมชนเนี่ยเป็นตัวแทนที่จะเป็นกระบอกเสียงที่จะอยากให้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยครับได้เปิดหูเปิดตาได้มีความรู้เน้นเกี่ยวกับการปฏิบัติตามแนววิถีพอเพียงนะครับและก็สามารถที่จะมีสื่อต่างๆที่ชาวบ้านเนี่ยได้บริโภคได้รู้ได้หันแล้วครับเกิดประโยชน์ครับในการดำรงชีวิตประจำวันนะครับนะฮะการทำมาหากินการต่อสู้ชีวิตประจำวันนะฮะอยากให้เพิ่นมีความความรู้ความองค์ความรู้เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนนี้ครับ
อืม ครับ แล้วอาจารย์คิดว่า อ่า อาจารย์เป็นห่วงอะไรอย่างในพะเยาทีวีชุมชนมากที่สุด
อืม
หรือว่ามองเห็นสภาพปัญหาอย่างในพะเยาทีวีชุมชน
ยังไม่เห็นเทื่อครับเพราะว่ายังไม่ได้เป็นออกมาเป็นรูปแบบ
ยังไม่เห็นนะครับ ครับ เอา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 หลังจากที่เราได้ทดลองออกอากาศมาทดลองได้ทำมา
นั่นนะ อ๋อทดลองออกกัน
อาจารย์ว่าควรจะปรับปรุงตรงไหน
อ๋อ
ควรจะเพิ่มเติมตรงไหน หรือว่ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมตรงไหน
โอ้ อ๋อผมอยากจะเสนอแนะเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์
ครับ
คือทุกองค์กรทุกประชาชนนะครับได้รู้จักว่าตัวนี้ตัวนี้มีเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
อืม
ช่องทางที่จะประชาสัมพันธ์อ่าให้เพิ่นได้ได้รู้ว่าแหมบักเหมือนละหรือว่าพะเยามีตรงนี้อยู่นะครับเพื่อจะให้ความสนใจแล้วก็เข้าไปติดตามมาฮะแต่ตอนนี้เรายังบ่มีอย่างในลักษณะเชิงเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์นะครับ
อืม
อ่า
ครับ ก็มีฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ
ครับ
ครับ ครับจะได้ขอขอบคุณทางอาจารย์ครับขอบคุณครับเดี๋ยว
ครับครับขอบคุณครับครับครับยินดีนะครับที่ให้ความร่วมมือนะฮะ
ครับ ครับ เดี๋ยวขออันอาจารย์เซ็นชื่อผมกำนะครับ
ครับ อ่าครับได้ครับ